แล้วทางเขาตาตะยิกเสือแม่นบ่
จุดที่สอง
จุดที่หนึ่ง
สองจุดห้ากิโลเข้าไปป้ายังสองหลักถูก
เอาไปขนาด
ตัวที่มาหอดตา
ตัวสิบ่ฮ้อน
ตะยิกเสือ มันบ่แม่นง่ายเลยพี่น้อง มันบ่ง่ายเลยทุกคนจ๋าทางก็ยากขนาด
กำลังสิกลับคืนเด้
นี่นะคนรถจอดใช่ปะ
แผนที่เขาไปใช้
เออเขาชมอยู่
ก็ ใบบอกแล้ว
สภาพพนักงานเกษียณ
แล้ว
เขาชม
แล้ว เดี๋ยวบุ
อะไรนะเขาได้ดิ
หอดแล้วซ้ำสิหอนเนาะ
ค่าเขาส้ม
การ ขี้ฝุ่นบักอะไร
ค่าเข้าชม
ค่าข้าวสวนคนละสี่สิบห้าพัน
ค่าเข้าชมสวน
บ่ฮู้แล้วคนคนคนลาวนำกันสี่สิบห้าพันคนต่างประเทศบ่ฮู้นำเขาเอาเท่าใด
หอดแล้ว ป่าตะยิกเสือ
หอดแล้วตาตะยิกเสือเนาะเอาไปเลยไปเบิ่งนำกันให้ได้ทางนั้นเป็นสิงามสามสี่หอดเนาะมันบ่แม่นของง่ายเด้อ
มันก็บ่หักใจนะ
โอ้ยมันจะขับไม่ได้จอดเดี๋ยวอันน่ะจอดอยู่นี่รถเดี๋ยวรถนะ โอ้ยสภาพ
สบายดีพี่น้อง
สภาพเนาะว่าขี้ฝุ่นก็จะมาขี้ฝุ่น
นี่ครับ นี่เฮาฮอดอันตาดตะยิกเสือเลยเนาะจุดแรกจุดตำบิดยังไปได้วะจะมีอะไร
ไปเบิ่งนำกัน นี่ทางนั้น ค่าอย่างนี้สี่สิบพันคนละสี่สิบพัน
น้ำตกน้ำตกกบเหรอโอ้ขี้ฝุ่น
ก็มืดว่ะเฮ็ดแดง
มาฮอดโดนหรือเปล่า
อ้าวขี้ฝุ่นลงส่งกูเป็นขี้ดินเลย
เดี๋ยวขอหาใส่ที่ขาวนี่นะขอเยอะเลยเอาห้อมห้อมรวมยามขึ้นมา
เด้ทางนั้นหอดแล้วเนาะสวัสดีสวัสดีสาวเฮามาสี่คน
สวัสดีจ้า มาสามสาวเนาะสี่กับหลานผู้หนึ่ง มันหลบเลย
ไปไปลง
น้ำตกเพิงหน่อยโอ้โย่หอดแล้วโอ้
ถ่ายวิดีโอ
เย็นขนาดมึงน้ำมันยกเก็บมึงเติมเลยเก็บหมดอีกมันก็บอกให้ฉันตัว
บาขึ้นแขนไม่รู้
ทางลงตาดเนาะ โห โคเบิ่งเอื้อยอันนั้น เอื้อยอันนั้นขึ้นมาบางอย่างนี่คือเฮาคือเฮา คือสิเมื่อยแล้วกูเบิ่ง
มันจะใกล้อยู่เด้อที่คิดว่าเขาไกล
อืม บ่เป็นหยัง เฮาไปได้ เฮาไปไหนจ้า
ยังปวดขาเลย
ห่วยปวดขาก็จำเป็นนะเฮ้ย ก็แนวโตอยากไป ว่างไปตาดเพิง บ่แม่นตาดเป็นเสือเลยตาดเพิงไงนี่ ขึ้นโนนลงโนน พวกเขาเบิ่งอยู่ลุ่มหัวน่ะ ขึ้นโนนลงโนนค่ะ
ไม่ได้เข้าไปถ่ายอีกเครื่อง
นั่นแหละ ทางนั้นได้เนาะ
ถ้าก็เห็นอยู่ตากันเนาะ มองเดียวนี่ไล่
นี่เนาะ
มองไทยหูขึ้น
บนท้ายหูปแต่ว่าบนเนี้ยน่ะ
ทางลง
ทางลงบ่
ทางลงจ้า
นี่จ้าฮอดแล้วจ้า
ทางลงแล้วจ้า ไปหูกันสิ
ฮู้ ฮู้
ทาง
ป้า
ว้าว
ยังอยู่ลุ่มพอ
มีลมเป็นเราแล้ว
สะสิมาฮอด
เหนื่อยมากเลย เหนื่อยที่สุดเลย ป้า
ให้กูเป็น
อยู่ลุ่มพุ่นแหล้วเนาะทางเขาลง นี่หอดแล้วติเห็นดิ
เด้
เห็นดิหอดแล้วเห็นดิ
แล้วเดี๋ยว
คือบ่มีดอกมงดอกไม้
บ่มีดอกบอกบอกบ่มี เติม มาเด้อมาเที่ยวนำกันเด้อพี่น้อง เนาะทางลงกระเซียวอะไรเป็นตะยะ คือทางลงไปเนาะ ไปถ่ายรูปอยู่หุม วิวเนาะ วิวทางลงเนาะ เอ้ย ขาลงปากไปแล้ว
มัวแต่มวนอย่างเดียวเนาะกระแจเสียมวนเลย
สิบโมงแล้ว
ป้าเสือ
แกเสียก็บ่ได้เมื่อ
จากเสือสีขาวกลายเป็นสีแดง
ไป
อื ไม่มีอะไรเลย
ม่วนบ่นั่งสลัด
ทั้งมวลทั้งเมื่อย ทั้งมวลทั้งเมื่อยจ้า
เห็นภาพตอนขึ้นเด้อบัดละสิถ่ายตอนขึ้นอีก สิถ่ายให้ทุกคนเบิ่งตอนขึ้นว่าสิเป็นจั่งใด
เมื่อย
สิรอดบ่
บรอดก็ต้องรอด
แม่นผู้ใดสิได้ให้ ฮอดแล้วพี่น้อง
ร้านกาแฟน้ำตกทางถึงไม่ต้องถึงกาแฟ
หาดกาแฟเด้ เนี่ย
สบายดี ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องน้องรัตน์ธิดา Chanel
มาเปิดส่องอยู่ลุ่มเลยเนาะ
มื้อนี้เรามาเปิดช่องอยู่ลุ่มเลยเนาะ ตอนนี้เราก็อยู่ตาดตะหยิกเสือแล้วเนาะ อยู่ด้านลุ่มเนาะนี่ จะเป็นตาดตะหยิกเสือ
เดี๋ยวสิลงไปเบิ่งนะ
เอ้ย น้องรัตน์สิพาอันทุกคนไปชมทางนั้นเนาะ ไปกันเลย
สมทางลุ่ม
ไปกันเลยจ้า
ไปกันเลย
น้ำมาน้ำมาพากันลอยๆเลย
ขาเริ่มลอยแล้วก็ว่าสิขึ้นจะซ้ำได้
ขาเริ่มลอยแล้วจ้า ช่วงงานช่วงหน้าฝนมัน
ส่วนเอองามอยู่นี่อู้
ช่วงหน้าฝนเนาะ ช่วงช่วงหน้าฝนดอกไม้มันอันดอกไม้มันจะงามเนาะมันจะบานงามแต่ว่าช่วงนี้มันเป็นช่วงหน้าแล้งมันจะบ่ค่อยมีอัน
ดอกไม้มีแต่อยู่หันแน่นึง
ดอกไม้ปานใดเนาะ มีแต่
อ้อมๆก็มีแต่ปลากล้วยนะ
สวนกล้วยแล้วก็ตาดเนาะ
ช่วงนี้น้ำบ่แห้งเพราะว่าหน้าแล้ง
บอกได้เลยว่า ช่วงหน้า
น้ำน้ำบ่แห้ง เขาเป็น
ช่วงหน้าฝนค่ะ
นั่นแหละ
น้ำมันจะแห้งแล้วก็ดอกไม้มันจะหลาย ช่วงนั้นน่าเที่ยวแห้งน้องรัดมากอะมาช่วงหน้าแล้งเนาะมันก็บ่ค่อยงามปานใด
ไปไปเบิ่ง
แต่มันก็งามอยู่
ลองทางพุ่นมีบ่
สวย
ทางนี้ได้บ่
เนี่ยบ่
ทางนี้ นั่นนะพาลงไปเบิ่งอยู่ดู
แค่นี้ที่มีดอกไม้เบิดแต่ช่วงนี้ ช่วงหน้าฝนค่ะ ช่วงนี้ คือว่าแหละหน้าแล้งเนาะ อิหยังมันก็
ทางนาพ้นกะอันนั้นอีก
หน้าฝนอากาศมันก็
ลำบากมาตอนลงอีก
หญ้ามันก็สิเขียวเขียวขจี ดอกไม้มันก็จะสูง
นี่เนาะว้า
โอ้
ว
ทุกคน
เด้อแนะนำเนาะอยากให้ทุกคนมาเที่ยว
พวกเรานี่ก็มาครั้งแรกเนาะ เส้นทางนี่โอ้ย คือว่า ยากเติบเนาะ แต่ว่าก็คุ้ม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 อยู่
ผมอยู่ ผมกับบรรยากาศอู้เย็นนะลีอากาศเย็นขนาด
โอ้อากาศเย็น
ว้า
ว้าว
คุณน้องผู้หนึ่งไปทาเลย หมู ป้าเย็นนะลี
ว้าว ว้าว ขายส้มก่อนนะคะ
ว้า เปียกเบิดบัดนี้ น้ำมันไหลขนาดน้ำบ่แห้งไปได้เนาะ ดอกไม้มีแต่บ้านบอกบอกมองเดียวนะ เห็นไหมข้าวสิไปทายอยู่ค่ะ
ที่สุดธรรมศาสตร์
เห็นนะ พี่เนาะเข้ามาเนาะ
อากาศปลอดโปร่ง
ที่จะเซาแท็กซี่มาไทยกู มาหลอกใหม่
สาวเล่าเที่ยวน้ำตก
นี่เนาะหลอกใหม่เนาะ อ่าธรรมศาสตร์ดีๆ ธรรมศาสตร์บำบัดขนาดนะ มาเด้อมาเด้อมาเที่ยวน้ำกันเด้อแนะนำเนาะ แนะนำจ้ะ คนต่างประเทศแล้วก็
แนะนำนักท่องเที่ยวบ่ว่าคนไทยหรือว่าต่างประเทศเนาะ
คนไทย นักท่องเที่ยวไทย มาเที่ยวเดินมวนเนาะ
ที่อยากมาเที่ยวค่ะ สามารถมาเที่ยวได้เนาะ
อากาศดีดี
สถานที่ตั้งอยู่
ปากซอง
เมืองปากซองเนาะ
แพงจับปะตะเมืองปากซองเมือง
เมืองปากซองแขวงจำปาสัก ตาดตะยืกเสือ ห่างจากตัวเมืองปากซองเขามาในประมาณ
บ่รู้
ห้าสิบหรือว่าหกสิบกิโลเนาะ
งามอี
ก็บ่ไกลปานใดเพราะว่าคุ้มอยู่พี่น้อง คุ้มอยู่จ้า อากาศสดชื่นมาก ป้า สามสาว สามสาว วาย ทู เค จ้ะ มื้อนี้พากันมาอัน
บ่ฮู้สำไร ถามเข้ามาเลย
<laughs> มาแบบมั่วๆเลย
ถามถามผิดทาง
เห็นนักท่องเที่ยวมาหลายอยู่
สบายดีพี่น้อง
สบายดีแนะนำโต้เนี่ย ทักทายส่งคนในซอแอน
สบายดีจ้า สบายดี
ป้า
ถ่ายรูปแล้วพอแล้ว เด้อมาเที่ยวน้ำกันเด้อทุกคน
ป้านักท่องเที่ยว นักท่องเที่ยวกำลังมา มีแต่นักท่องเที่ยว ตาดตะหยิกเสือนะ ป้ามีแต่นักท่องเที่ยว เขาเจ้ากำลังมาเที่ยว มวนมวนมวน บรรยากาศโคตรดี มีชาวต่างชาติมานำเนาะ สิมีรถรับ มารับมาส่งเนาะ ตอนนี้ก็พวกเรากำลังสิกลับเนาะ
แปลงร่าง
<laughs> กลับบ้านกลับบ้าน
แปลงร่างอะเนาะ
หลังจากขึ้นแต่ตาดเมื่อยๆเนาะ <laughs>
เบิ่งสภาพตอนไปกับตอน
เอาเจอมึงทิมเลยบ่
กินเนี่ย
อะไรฮะ
อิ่ม
นี่ยังหมดกันแต่เสียดาย
ได้ยัง
อันนี้ก็หนุ่มโสด ได้เวลากลับแล้วติสาวสุก
มาแล้วไปเด้อทุกคน
นี่ก็คือรถเฮาเนาะ
จบคลิปเพียงสนิทแหละ
มอเตอร์ไซค์มีแต่ขี้ฝุ่น
เขาจะกินข้าวอีกสิ พี่น้องปะ
บ่ซองบ่
เออ กินเท่านั้นแล้วปะเขากินตำจมเนาะ
กูเองนะนี่
หนึ่งสองสาม
สำหรับคลิปนี้ก็สิจบเพียงส่ำนี้เนาะเพราะเราสิขอโตวกลับก่อนเนาะ
พอเขา สิออกเมื่อแล้วเนาะ ถ้าติดตามคลิปหน้า
ฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้พวกเราเนี่ยเด้อบ๊ายบาย
บ๊ายบายดิบ๊ายบา
บ๊ายบาย
ยเออ